สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับธีรชัยจากช่องมิตซูบิชิเพื่อคุณนะครับวันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาดูเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัว แอททราจ นะครับตัวเริ่มต้นตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเอามาตกแต่งนะครับให้เหมือนตัวท็อปที่สุดเลยนะครับผมเราเนรมิตให้ลูกค้านะครับทั้งล้อแม็กสเกิร์ตแล้วก็เบาะนะครับที่เป็นเบาะผ้าเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้หรูหรามากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวแอททราจ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่วันนี้เราก็มารีวิวให้ลูกค้าดูราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 494,000 บาท ตัวนี้นะครับผมแต่งให้ลูกค้านะครับคุณจินดารัตน์นะครับ ตัวนี้ลูกค้ามารับเองที่โชว์รูมนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีเดินทางมารับเองถึงที่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาดูครับว่าตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยแต่งแล้วจะสวยงามเหมือนตัวเกียร์ออโต้ไหมเดี๋ยวไปชมได้เลยครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยใส่ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับชุดไรเดอร์นะครับมีลวดลายสีแดงเหมือนเดิมครับผมแล้วก็มาด้านข้างตรงนี้นะครับเราจะใส่ในส่วนของตัวนี้เลย นี่เลยครับ เป็นแม็กนะครับผมแม็กลายสีดำแล้วก็น็อตสีแดงแล้วก็ครอบดิสเบรกสีแดงแบบนี้เลยครับ มาส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้เราก็จะใส่ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะครับเป็นสีดำด้านให้ลูกค้ามีโลโก้คำว่าแอททราจ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็เราแถมในส่วนของเจ้าตัวนี้เลยครับ นี่เลยกันศาสตร์ให้นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้คือของแถมทั้งหมดแล้วผมพาดูข้างในนิดนึงนะครับ มาดูข้างในเลยครับผมข้างในตัวนี้นะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวเริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเราแถมในส่วนของตัวเบาะหนังเป็นเบาะดำด้ายแดงนะครับ สีนี้จะฮอตมากเลยนะครับเบาะดำด้ายแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับเป็นตัวเริ่มเลยตัวเริ่มต้นของเจ้าตัวแอททราจเลยนะครับผม แต่ว่าเราก็ได้ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction ให้เหมือนเดิมนะครับผมหน้าจอก็เป็นหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเหมือนตัวออโต้เริ่มต้นนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เราแถมในส่วนของตัวกล้องตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับกล้องหน้าหลังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูด้านหลังนะครับ นี่เลยตัวนี้เราแถมให้แล้วก็แถม memory card ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ตัวนี้เป็นกุญแจสตาร์ทนะครับแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจไฟฟ้านะครับนี่เลยครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้เราก็จะใส่เป็นในส่วนของตัว scuff plate ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ถัดมาด้านหลังนะครับผมในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังนะครับชุดสเกิร์ตจุดนี้นะครับจะเป็นสเกิร์ตแบบท่อเหลี่ยมนะครับมีลวดลาย สีแดงตัวนี้จะเป็น ชุดใหม่ชุดหนึ่งนะครับที่เรานำมาติดให้ลูกค้าแล้วก็เราแถมเพิ่มในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับ2จุดให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็เพิ่มอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เลยเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ ตัวนี้เราติดตั้งให้เรียบร้อยตัวนี้เป็นของแถมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านบนนะครับปกติก็จะเป็นเสาธรรมดาแต่ตัวนี้เราใส่ในส่วนของตัวครีบฉลามให้นะครับสีเดียวกับตัวรถสวยงามเลยครับผมถ้าลูกค้าดูภายนอกเนี่ยจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าตัวนี้ เป็นตัวธรรมดาที่เราเอามาแต่งเพิ่มเติมแต่พอเราเอามาแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าแล้วเนี่ยสวยงามหรูหราเหมือนตัวท็อปเลยครับผมเราจะประหยัดงบไปเยอะเลยครับถ้าลูกค้าบอกว่าขับตัวธรรมดาไม่เป็นไม่อยากขับเกียร์ธรรมดาแล้วหรือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นตัวเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยเราก็มีนะครับตัวเกียร์ออโต้อย่างที่ผมเคยแจ้งไปราคา 529,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีขาวก็เพิ่มมา 7,000 ทุกรุ่นเลยนะครับผมในส่วนของตัวแอททราจนะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าดูรอบๆคันนะครับผมเดี๋ยวไปดูรอบคันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัวแอททราจตัวนี้นะครับที่เราตกแต่งให้ลูกค้านะครับจะส่งมอบวันที่ 26 นี้นะครับให้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับรถมิตซูบิชิรุ่นไหนก็สามารถ add ลิงก์ LINE ใต้คลิปนะครับมาเพื่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้นะครับมิตซูบิชิเพื่อคุณนะครับจะมีผมแล้วก็พี่นันคอย ให้รายละเอียดกับลูกค้านะครับสำหรับวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ